สวัสดีค่ะคุณโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาดูไพ่พลังงานของคุณกันเลย คุณโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ Strength โอเค บางท่านอาจจะได้คุยได้พบกับคนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แต่เอาเป็นว่า Strength เนี่ยเป็นเครื่องหมายที่เหมือนกับ เป็น จริงๆพลังงานหรือ energy ของคุณอะ คนรักเก่า หรือคนรักเก่าหรือคนเก่าๆที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณอะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณต้องบอกอย่างนี้ ยังไม่ไปไหนหรือความสัมพันธ์ที่ อยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ยังไม่สิ้นสุดยังมีคนเก่าๆเรื่องราวเก่าๆยังมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณทีนี้ขอดูสถานการณ์ของคุณค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุล คนโสดในเดือนสิงหาคมนี้สถานการณ์ของคุณก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่า คุณต้องการรักแท้คุณต้องการรักแท้ที่เป็นรักจริงๆสำหรับคุณจริงๆแต่คนที่เข้ามาส่วนใหญ่บางคนก็เหมือนกับ อิกนอคุณไม่สนใจคุณเนาะไอคนที่เราถูกใจก็ดันเป็นคนที่เขาไม่ถูกใจเรา ส่วนในคนที่เราไม่ถูกใจเขาเขาก็ดันมาถูกใจเรามาชอบพอเรา มันเลยทำให้ดูคอนทราสต์กันไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้กำลังใจของคุณก็ยังดีอยู่นะคะแต่เหมือนกับว่าลึกๆแล้วคุณมีกำแพงที่ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองจากอดีตจากรอยร้าวจากเรื่องเก่าๆหรือจากใครคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกเฟล นะคะ แต่คุณก็ยังดีอยู่นะตอนนี้หมายถึงว่าคุณก็รอคอยพรหมลิขิตที่จะชักนำใครที่เป็นคนดีๆในชีวิตเข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ ยิ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวหมอดูนะ ตอนนี้ลัคนาราศีตุลคุณดาวเจ้าเรือนปัตตานีอยู่ในภพ ปัตตานีพอดี sorry เดี๋ยวแป๊บนึงนะใช่ นะคะ แล้วเขาก็จะย้ายไปเรือนกุมภะวันที่9สิงหาคม นะคะซึ่ง เหมือนที่ผ่านมา เมื่อเดือน2เดือนที่ผ่านมาคุณได้เจอความรักที่เข้ามาเยอะก็จริงแต่เหมือนบางคนบางท่านคุณเจอแต่แบบ ไอ้ไม่ถูกใจไอ้คนถูกใจก็ดูไม่ค่อยจริงจังกับเรานะคะ ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมกับชาวราศีตุลลัคนาตุลก่อน จริงด้วยอ่ะดูสิ คุณต้องการความรักที่เขารักคุณและคุณก็รักเขาแต่คุณยังหาไม่เจอ บางคนเพิ่งโสดหมาดๆเลยด้วยซ้ำเนี่ยตุล คุณเพิ่งโสดหมาดๆ แต่เหมือนตอนนี้คุณต้องการความรักที่เป็นของคุณจริงๆแล้วอ่ะ คือคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะไม่ทำตัวเหมือนเดิมอย่างที่เมื่อก่อนเช่นถ้าเคยยอมเรื่องความรักถ้าเคยแบบ เป็นคนที่เงียบเก็บงำไม่พูดถึงความรู้สึกจริงๆ คุณก็จะเป็นประเภทเหมือนกับว่าต่อไปนี้ฉันจะเป็นตัวของตัวเอง ต่อไปนี้ฉันจะเลือก สิ่งที่มันพอดีกับฉัน และคนที่เข้าใจฉันที่สุดนะคะ ให้บอกว่ามีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆเลยแต่จะเป็นคนเจ้าชู้ก็ต้องระวังนะคะ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ จะทำให้คุณลังเลอ่ะ ทำให้คุณรู้สึกลังเลว่าเอ๊ะมันจะเป็นจริงไหมมันจะใช่หรือเปล่านะคะ คนที่ชอบมันคนที่เราชอบอย่างที่บอกอ่ะเขาก็ไม่ยอมใช่สำหรับเราอ่ะส่วนคนที่เรายังไม่ได้ชอบเขาก็ดันพยายามเข้ามาหาเราอ่ะมันเป็นประโยคนี้เลยอ่ะคนโสดนะคะ ถ้าถามเรื่องคนรักเก่า คนรักเก่าเป็นยังไง ดูให้ มันกลับมาไม่ได้อีกแล้ว จริงๆเป็นเพราะตัวคุณด้วยส่วนหนึ่งที่แบบ ไม่อยากเอาแล้วไม่อยากกลับไปอีกแล้วอ่ะมันถึงกลับไปก็เหมือนกับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมเก่าๆความรู้เดิมๆประมาณนี้นะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมกับการที่จะกลับไปหาคนรักเก่าแต่คนรักเก่าของคุณวนเวียนกับคุณอยู่นะ อันนี้ในบางคนบางท่าน เขาต้องการอะไรกับคุณนะถ้าอย่างนั้น เขายัง move on จากคุณไม่ได้จริงๆเหมือนตอนนี้เขารู้สึกว่าการห่างกันครั้งนี้คงห่างกันชั่วคราวเขาคิดว่าวันหนึ่งคงจะได้กลับมาหากันเขาก็เลยอยากรักษามิตรภาพหรือความสัมพันธ์ดีๆเอาไว้ เหมือนเขามองเอาไว้ว่าในอนาคตอะ ถ้ามีโอกาส จะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งเขาก็อยากจะทำมันใหม่ให้ดีที่สุดนะ ตอนนี้อาจจะเป็นด้วยเรื่องของ หลายสิ่งหลายอย่างความไม่เข้าใจการมีคนอื่นเรื่องระยะเวลาอะไรต่างๆบางคนอยู่คนละประเทศมันก็เลยทำให้เขาอยากจะ เรียกได้ว่า ห่างไปก่อนสักพักหนึ่ง แต่ไพ่แปดถ้วยมันหมายถึงว่า มันแอบมีความหวังอยู่ในนั้นน่ะว่าถ้าในอนาคตดวงชะตาเราต้องกัน เขาก็อยากกลับมานะคะ ทีนี้ดูแนวโน้มของคนโสดหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้าง คุณมีเกณฑ์ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวทริประยะสั้นๆ happy กับชีวิตของตัวเองในช่วง week ที่1กับ week ที่3นะคะ เป็นอะไรที่แบบมีความสุขบางคนแต่บางคนไปเที่ยวคนเดียว นะคะ ไปเที่ยวคนเดียว แต่การไปเที่ยวคนเดียวของคุณน่ะ มันเป็นการไปหลบหนีความวุ่นวายต่างๆ แล้วคุณจะได้พบความสงบสุข แล้วก็การได้ค้นหาตัวเองด้วยนะ มันจะเป็น moment ที่ happy มากๆ ถามว่าจะมีใครเข้ามาหาคุณไหม มีอยู่เรื่อยๆ แต่อาจจะแค่ส่งข้อความมาแท็กมาหาเท่านั้น คุณเองก็ตอบค่ะ คุณเองก็คุย ไม่ได้หยิ่ง ก็รับคุย รับฟัง แต่ว่าคุณจะอยู่ในโหมด The Hermit หมายถึง อยากใช้ชีวิตกับตัวเอง อยากรู้ว่าจริงๆ แล้วตัวเองต้องการอะไรมากกว่า เป็นเดือนแห่งการค้นหาตัวเอง เป็นเดือนแห่งการ make money ด้วย เป็นเดือนแห่งการที่อยากอยู่กับตัวเองให้มีความสุข นะคะ มีคนเข้ามาแหละ แต่ว่า ก็คุยแต่ก็ไม่ถึงขั้นรีบสานสัมพันธ์หรือ commitment นะ ทีนี้ดูไพ่ Oracle Card ของชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคนโสดคะ Service ค่ะ โอเค มั่นคง คุณจงรักษาความมั่นคงในตัวเองเอาไว้ หรือความเป็นตัวเองเอาไว้ เพราะไพ่ Love ออกมาว่า วันหนึ่งคุณจะได้พบความรักที่เป็นของคุณจริงๆค่ะ แน่นอนคุณจะได้เจอจริงๆ แต่ตอนนี้ ให้คุณรักษาความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ ใช้ระยะเวลาในเดือนนี้ในการที่จะไปค้นพบตัวเองว่าจริงๆ คุณต้องการอะไร คุณต้องการ คนแบบไหน หรือถ้าจะคบใครคุณต้องตั้ง mindset ใหม่ว่าต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างน้อย ต้องเป็นตัวของตัวเองครึ่งหนึ่ง นะคะ ความสัมพันธ์มันถึงจะมั่นคง และมันจะได้อยู่กันในระยะยาวๆ ตอนแรกอะไรที่มันฝืนอะสุดท้ายจุดจบมันฝืนมันก็ไปกันไม่รอดอยู่ดี ถูกไหม มันต้องมีความเป็นตัวของตัวเองก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาปรับมาจูนกัน ในท้ายที่สุดนะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลลัคนาตุล Hangman ค่ะ ความสัมพันธ์ของสถานะไม่ชัดเจนตอนนี้คือ ไป กลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ใช้คำนี้เลยนะ หมอขอใช้คำนี้เลยนะ energy โดยทั่วไป แต่ก็ยังคุยกันอยู่นะ ยังคุยกันอยู่ ยังมีการพูดคุยกันอยู่ แต่ ลักษณะของการพูดคุยคือมามาหายหาย หรือว่า ดูไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ ต่อไปได้อะ ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณปัจจุบัน คุณมีใจให้กับคนนี้ คุณมีใจให้กับคนนี้เลยอ่ะ เขาจริงใจกับคุณนะ คุณก็จริงใจกับเขาต้องใช้คำนี้ แต่ justice กับ The World โอ้ The World การเดินทางไกล แต่ความสัมพันธ์นี้มันถูกพิพากษาไปแล้ว คือคนคนนี้เขาอาจจะมีการบอกถึงอนาคตอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้ไปแล้วว่า เขาเองบางคนบางท่านเขาอาจจะมีเหตุเดินทางไกล หรือคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เหมือนเขาบอกสถานการณ์ให้คุณฟังแล้วว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนกึ่งๆสถานะ การกระทำเขาเหมือนเขาให้เรารอ แต่ว่าคำพูดของเขาคือไม่ให้เรารออย่างนี้ก็ได้ อันนี้ในบางคนบางท่าน หรือการกระทำเขาไม่ได้บอกให้เรารอ แต่ว่า เขาทิ้งท้ายคำพูดอะไรบางอย่างให้เหมือนคุณมีความหวังที่จะไปต่อกับเขา นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยกัน คนคนนี้คิดยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลคะ8เหรียญแล้วก็ The Sun เขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณนะ ไพ่ The Sun เนี่ย เขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณนะคะ เหมือนเขาพูดทุกอย่างหมดไปแล้วหมดสิ้นไปแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีคนรักเก่าอยู่นะคะ หรือว่าเขามีคนรักเก่าอยู่เนี่ย ไพ่บอกว่าปัญหาหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ เป็นเหตุเพราะคนรักเก่าของคุณหรือคนรักเก่าของเขา เขาอาจจะกังวลว่า หรือเขาไม่ได้กังวล เขาอาจจะมองเหตุการณ์ขาดว่า สุดท้ายแล้วคุณอาจจะได้กลับไปคบกับคนเก่า หรือคุณเองอาจจะ หรือจริงๆคุณ อันนี้เป็นการอ่านสลับกันได้ หรือเป็นความรู้สึกที่ คุณรู้สึกว่าคนรักเก่ายังวนเวียนในชีวิตของเขาหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เขาอะยังไม่สามารถให้คอมมิตเมนต์กับคุณได้ บางคนเขาไม่กลับไปคบกับคนรักเก่าแล้วค่ะ บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีกรกฎ เขาไม่ได้กลับไปคบกับคนรักเก่าแล้ว แต่ว่าคนรักเก่าของเขานั่นแหละ ที่ทำให้เขาอะมีปมภายในจิตใจ แล้วทำให้ เขาอะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแล้ว คนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ด้วยนะ มันเลยทำให้เขา คิดที่จะคอมมิตเมนต์กับคุณยากขึ้นกว่าเดิม นะคะ เหมือนตอนแรกก็พูดคุยกับคุณดีแหละ เหมือนอยากจะเริ่มต้น แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คนรักเก่าของเขาได้สอนบทเรียนอะไรบางอย่างให้กับเขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง จนตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องการใครก็ได้ นี่มันเลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งและอุปสรรคปัญหาหนึ่งที่ทำให้เขาอะ มารู้ตัวทีหลัง แล้วทำให้เขารู้สึกไม่ต้องการใคร แม้กระทั่งเขาเองก็ยังไม่อยากต้องการคุณด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ เขามีเมสเสจหรือข้อความอะไรอยากจะบอกคุณคะ สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีตุลลัคนาตุล เขาอยากบอกอะไรกับคุณ สี่ไม้เท้า เขาแค่ต้องการ buddy ตอนเนี้ย เขาอยากต้องการ buddy ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไลฟ์สไตล์เดียวกัน ความคิดเห็นแบบเดียวกัน สนุกไปด้วยกัน เขาไม่เอาความเครียดหรือ toxic เด็ดขาดนะคะ ไม่เอาอะไรที่มันเรื่องไร้สาระทั้งสิ้น เขาต้องการความสุข เขาอยากบอกคุณว่า เธอตอบโจทย์ฉันไหมฉันต้องการคนที่ทำให้ฉันมีความสุขแค่นั้นตอนนี้แต่ไม่ต้องการอะไรที่มันจริงจังมากมาย ตัวฉันเองมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ นะคะนี่คือความคิดของเขาปัจจุบันนี้นะ คือเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณตอบโจทย์เขาเราก็ไปกันต่อแต่ถ้าไม่ตอบโจทย์ก็เขายินดีที่จะให้คุณไปหาคนใหม่ หรือไปเจอความรักครั้งใหม่นี่เห็นไหม เขาเข้าใจคุณอ่ะ อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้ของชาวราศีตุลลัคนาตุล เดทโอเคค่ะ ในสัปดาห์แรกจะมีการพูดคุยกันแบบชัดเจนเลยตรงไปตรงมาจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่อที่จะจบความสัมพันธ์กันค่ะเป็นแค่เพื่อนจะไม่คุยเป็นสถานะไม่ชัดเจนหรือไม่สานต่ออีกแล้ว คุณจะเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็จะห่างๆกันไปช่วงสัปดาห์ที่2ยังมีการพูดคุยกันอยู่บ้าง ยังคุยกันอยู่บ้าง นะคะ บางท่าน คุยชาวราศีเมษลัคนาเมษแต่เป็นว่ายังจะมีการพูดคุยกันอยู่บ้าง ดูแล้วตัวฝ่ายคุณนั่นแหละที่จะเป็น take action ไปคุยกับเขาและตัดสินใจจบเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้ดีกว่า แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณใน 2-3 สัปดาห์สุดท้ายนะคะ 2-3 หมายถึงว่าสัปดาห์2สัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4เนี่ย ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันอยู่นะคะ มีการพูดคุยกันด้วยแป้งว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะสุดท้ายพวกคุณจะเคลียร์กันจบกันหยุดในความสัมพันธ์สถานะไม่ชัดเจนและจะกลับมาเป็นเพื่อนกันพอกลับมาเป็นเพื่อนกันคราวนี้ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย เป็นเพื่อนกันแบบสึกปรึกษากันได้ทุกเรื่อง happy แต่จะไม่มีการสานต่อไม่พูดถึงการสานต่อที่จะเป็นแฟน แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์พวกคุณกลับดีขึ้นเพราะพวกคุณเลิกคุยกันว่าไม่เอาแล้วไม่อยากไปต่อเป็นเพื่อนกันนั่นแหละสถานการณ์ความสัมพันธ์กลับดีขึ้น happy ขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นมีการแบบว่าให้อิสระกันมากขึ้นแล้วความสัมพันธ์ กลับดี มีความสุขบางคนมีการไปออกทริปเจอกันกินข้าวกันไปวัดไปวิปัสสนาไปทำบุญอะไรด้วยบางจริงๆเลยเนี่ยนะคะ กลับเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาเฉยเลยดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์นะแต่ตกลงกันแล้วนะว่าเป็นเพื่อนกันก็คือพวกคุณจะไม่มีสถานะอะไรกัน สถานการณ์กลับดีพอ เขาเรียกนะ พอคุณจบสถานะการเป็นคนคุยกลายเป็นสถานะของเพื่อน บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นี่คือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ไพ่บอกว่าในวีคที่2ที่3ก็มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองก็มีคนอื่นเข้ามาด้วยนะ มีคนอื่นเข้ามาคุย ทำให้ไม่เหงา แปลว่าการพูดคุยของคุณทั้งสองคนเป็นการจบกันด้วยดีนะคุยกันด้วยดี แต่มันเป็นเหมือนจักรวาลเล่นตลกอะพอจบกันด้วยดีไม่คุยกันไม่อยู่ในสถานะ คนคุยแล้วกลับเป็นเพื่อนพอเป็นเพื่อนกันสถานการณ์ความสัมพันธ์ยิ่ง มันยิ่งกว่าแฟนมันยิ่งกว่าเพื่อนมัน happy มันมากมันดีกว่าเดิม แต่แค่เราชัดเจนตรงที่ว่าเราไม่มีอนาคตร่วมกันนะ อ่ะทีนี้ดูต่อไพ่ Oracle Card อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ใช่ค่ะความสัมพันธ์ตรงเนี้ย คุณต้องใช้เหตุและผลกับมันมากๆเลยแล้วก็ยิงหน่อยเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ให้มากๆนะคะ คุณทั้งสองคนจะไม่เกลียดกันจะไม่โกรธกันด้วยนะจะไม่เป็นศัตรูกันด้วยนะ มันจะเป็นเหมือนกับว่า พอตัดสินใจจบให้อยู่ในสถานะเนี้ยมันกลับสบายใจกว่าสถานะตอนแรกที่เป็นสถานะไม่ชัดเจนเพราะ energy มันอึดอัดมันเป็น hangman นะคะคือทำอะไรก็ไม่ได้ห้อยหัวอยู่อย่างเงี้ย นะคะ แปลกดีแต่ก็ไม่แปลกเพราะแป้งเจอสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของลูกดวงหลายคนเป็นอย่างนี้ นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะคือเรื่องราวของสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะเป็นดวงทั่วไปนะจ๊ะสวัสดีค่ะ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลขอดูไพ่พลังงานของคุณนะคะ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล ขอดูไพ่พลังงานของคุณค่ะคนมีคู่9ไม้เท้าค่ะ พลังงานของคุณเป็นไพ่9ไม้เท้านะ คนมีคู่คือ คุณต่างคนต่าง energy ของพวกคุณตอนนี้เหมือนต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอะ ฉันคิดแบบนี้เธอคิดแบบนั้นไม่ยอม หักไม่ยอมหักไม่ยอมงอกันเลยต้องใช้คำนี้นะคะ ขอดูสถานการณ์หน่อยสิปัจจุบัน The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน ความคิดของพวกคุณแนวคิดของพวกคุณไปในทางทิศทางคนละทิศทางนะคะ บางคนคุณอาจจะมีแฟนที่แบบสมถะสมถะมากส่วนตัวคุณต้องการความก้าวหน้าในชีวิตสุดๆนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องของทัศนคติที่ไม่ลงรอยกัน แล้วเรื่องที่สองก็คือว่าแนวคิดมันแตกต่างกันก็คือว่า แต่มันก็มีแนวโน้มว่าแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีความรักตัวเองนะรักตัวเองมากๆอาจจะไม่ได้ support ในบางเรื่องที่คุณต้องการให้ support แต่เขาคิดอีกมุมหนึ่งว่าเขาจะ support ในเรื่องที่เขาอยากจะ support แบบนี้เข้าใจใช่ไหม นะคะแล้วก็มีปัญหากันในเรื่องของการเงินของอะไรด้วยต่างๆคนที่เป็นครอบครัวนะคะแต่สุดท้ายพวกคุณก็เจรจากันได้ลงตัวหมายถึงว่าทุกครั้งที่มีปัญหาก็คือยังมีบุญวาสนาในการที่เป็นคู่กันอยู่อ่ะก็มีการได้พูดคุยกันอย่างเข้าใจได้แต่มันจะเป็นเรื่องของทัศนคติเหมือนไปคนละแนวทาง ไปคนละทิศทางนะคะ ตัวคุณเองหรือตัวเขาเอง ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ มีเกณฑ์ที่อยากจะโยกย้าย หรือว่ามีเกณฑ์อยากจะเดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่อ ไปสร้างอนาคตของตัวเองให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณทั้งสองคนมีปัญหากันในช่วงนี้ไม่ลงรอยกันนะคะ คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะชาวราศีตุลลัคนาตุล เขารักคุณ คุณคือครอบครัว คุณคือคนที่รัก คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วย นะคะ แต่ในขณะเดียวกันรอยร้าวในอดีตก็มาทำให้เขาเจ็บปวด คุณอาจจะเคยนอกใจหรือเคยมีใครหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยมีใครมาวุ่นวายในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณ นะคะ หรือใครที่เคยคุยกับคุณ เคยร่วมงานกับคุณ แล้วเคยมีปัญหากับ เคยเข้ามาเป็นมือที่3แทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณ ซึ่งสิ่งนั้นเขายังไม่ลืม เขายังไม่ลืม มันเลยทำให้ เวลาคุยกันปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นหายไปหมดแล้ว แต่ว่ามันยังเป็นปัญหาเก่าๆที่ทำให้เวลาทุกคุณคุยกันทีไร คุณเองก็จะนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทุกที นะคะ มันเป็นผลพวงจากการที่แบบ ปัจจุบันทะเลาะกันเรื่องแค่แบบมารับช้า มันก็ทำให้จิตตก สามารถคิดไปถึงเรื่องเก่าได้ว่า อ๋อ ก็เขาไม่เคยรักเราตั้งแต่แรก อะไร มันเป็นปัญหาจุกจิกต่างๆเยอะแยะไปหมด ในอดีตก็เคยทำกับเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาน้อยอกน้อยใจตอนนี้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นฝ่ายโดนกระทำนะคะ หมายถึงคุณอาจจะมีความคิดแบบเมื่อกี้ที่แป้งแจ้งไป นะคะ เขาเองไม่คิดที่อยากจะปะทะกับคุณ หรือว่าไม่อยากจะใช้อารมณ์รุนแรงอะไรกับคุณ เขาจะใช้วิธีในการเงียบแล้วก็ปล่อยให้ปัญหานั้นผ่านไปค่ะ คนรักของคุณค่ะ เขามีเมสเสจอะไรบางอย่างอยากจะบอกคุณ ชาวราศีตุลลัคนาตุล Queen of Wands ตัวเขาเองอยากได้คนเดิมที่เคยเป็นคนน่ารัก คนนั้นกลับคืนมา เหมือนตอนนี้คุณเปลี่ยนไปนะคะ อย่างที่บอกความคิดของเขาอาจจะมีแนวโน้มที่เหมือนรักตัวเองอยู่บ้างนะคะ มีเมสเสจอะไรอีก Nine of Swords เขายังระแวงเรื่องมือที่3ที่จะเข้ามาในชีวิต ระหว่างคุณกับเขาอยู่ค่ะ อีก message หนึ่งเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากอยู่เป็นครอบครัวแล้ว เขาต้องการแต่งงานแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้ให้3 message เลยวันนี้นะ โอเค ทีนี้ดูแนวโน้มค่ะ คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศี ธนูลัคนาธนู ใน week แรกเป็นอะไรที่ happy ความสัมพันธ์ไปด้วยกันได้ดี มีการพูดคุยเข้าอกเข้าใจกัน มีการพูดคุยกันเรื่องเงินเรื่องการ support อนาคตซึ่งกันและกันได้ไปในทางที่ดีเอามากๆเลย นะคะ สัปดาห์ที่3จะมีใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณเป็นคนอายุน้อยกว่า นะคะ อาจจะมาในเรื่องของการทำงานหน้าที่การทำงาน นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าบางท่านจะได้คุยชาวราศีเมษลัคนาเมษแต่ก็เอาเป็นว่าไพ่บอกว่าปัญหาทุกอย่างจะสุขขจัดสิ้นคลี่คลายไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณลุกขึ้นมา จัดการปัญหานั้นด้วยตัวเองแบบเด็ดขาด แบบเด็ดขาดแบบชัดเจน แล้วช่วงปลายสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ เป็นเรื่องที่คุณกับเขาจะต้องมีปัญหามีปากเสียงกัน มีปากเสียงกัน คืออยู่ๆคุณลุกขึ้นมากบฏปฏิวัติเลย ปฏิวัติเลย คุณลุกขึ้นมาปฏิวัติเลย ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ ตัวเขาเองก็ได้อาจจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาปฏิวัติเลย มาพูดจาอะไรให้มันชัดเจนเหมือนกับว่าเข้าใจหน่อยดีว่ามันเป็นอย่างนี้แบบนี้นะคะ ในเรื่องของรายละเอียดจุกจิกต่างๆที่พวกคุณทะเลาะกัน แต่สุดท้ายความสัมพันธ์นี้ก็จะจบลงด้วยดี หมายถึงว่าปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายด้วยตัวมันเอง มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันในสัปดาห์ที่3หรือสัปดาห์ที่4เลยนะคะ กับการที่เหมือนกับว่ามีใครคนนึงเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของพวกคุณและทำให้พวกคุณ มีปัญหากันเนาะ หมายถึงว่าเกิดความหึงหวงหวาดระแวง แต่พวกเขายังไม่ถึงขั้นไปลึกซึ้งอะไรกันขนาดนั้น แต่คุณลุกขึ้นมาปฏิวัติความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ มาพูดจาแบบเด็ดขาดแบบมาตัดไฟจากต้นลมซะก่อน นะคะ แต่ปัญหาก็จะคลี่คลายแหละ จะคลี่คลาย แต่3ดาบมันเป็นเหมือนกับว่าคลี่คลายก็จริงแต่แอบทิ้งปมในใจกันเอาไว้ ว่าแบบโอ้โหทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ แต่มันจะคลี่คลายไง มันจะมีความเข้าใจ แต่มันเหมือนมีแผลเป็น อยู่ เพิ่มขึ้นมาอีก เหมือนกันนะคะ แต่เอาเป็นว่าต้องดูต่อไปในเดือน กันยาแล้วกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เอาประมาณเดือนนี้ก่อนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะ อ่ะ ทีนี้ดูไพ่ Oracle Card ค่ะ Friend โอเค Doctor ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณจะต้องอยู่ในบริบทที่เรียกว่า เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งน้อง เป็นทั้งแฟน เป็นทุกอย่างให้ได้ ไม่งั้นจะไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งนะ แล้วก็ต้องเป็นเหมือนหมอด้วย ที่คอยรักษาเยียวยาความสัมพันธ์นี้กันไป เพราะว่าไพ่ออกว่าคุณทั้งสองคนต่างฝากรอยแผลเป็นเอาไว้ ซึ่งกันและกันอ่ะ ฉะนั้น คุณต้องยุติธรรมนะ แฟนคุณเองก็ต้องยุติธรรมเหมือนกันอ่ะ หมอเข้าใจ แต่เอาเป็นว่า ต่างฝ่ายต้องต่างเยียวยา ความรู้สึกซึ่งกันและกัน ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้จะไม่สามารถประคับประคองไปได้จนถูกสุดทางนะ นะคะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับ สถานะคนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ การงานค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล การงานชาวราศีตุลลัคนาตุล การงานชาวราศีตุลลัคนาตุล Wheel of Fortune มันมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของระบบของงานที่คุณทำอยู่นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าหรือเปล่านะคะเนี่ยขึ้นมา Emperor จะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงระบบหรือว่ากิจการงานที่คุณทำอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการจะเป็นลูกจ้างจะเป็นรัฐวิสาหกิจจะเป็นข้าราชการอะไรก็แล้วแต่มันจะมีการโยกย้ายแบบระบบการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานนะคะ เกิดขึ้นคุณอาจจะยุ่งๆหน่อยในช่วงนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าหรือโยกย้ายหัวหน้า มีการขยายกิจการอะไรกันเกิดขึ้นแบบจะต้องทำอ่ะหรือมีการโยกย้ายสถานที่ทำเลนะสถานที่ทำเลในการทำงาน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ภายในองค์กรนั้นที่คุณทำอยู่ภายในกิจการหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่แต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะคะคุณอาจจะยุ่งๆหน่อยในช่วงนี้ใครที่หางานอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้งานนะใครที่หางานอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้งาน อ่ะแล้วก็ เห็นไหมมีเกณฑ์ได้โยกย้ายจริงๆด้วย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ อาจจะเป็นข่าวมาบอกก่อนไงว่าจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะแต่การเดินทางอาจจะยังไม่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันในเดือนนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้ว happy ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ตามทีนะคะสำหรับ คนที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องขององค์กรของคุณและก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าใครทำงานฟรีแลนซ์นะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นดาราเป็น เน็ตไอดอลหรืออะไรก็ตามที่คนติดตามไม่เยอะเนี่ย ช่วงปลายสัปดาห์3สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4คุณจะ popular จะมีคน ติดตามคุณมากขึ้นนะคะชื่อเสียงจะไปในทิศทางที่ดีต้องใช้คำนี้เลย นะคะ แต่ส่วนใครที่หวังตำแหน่งบางอย่างเอาไว้อาจจะไม่ได้คุณอาจจะไปได้ตำแหน่งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณจะได้มามันก็ไปในทิศทางที่ดีทำให้คุณเจริญก้าวหน้าในท้ายที่สุดอยู่ดีนะคะส่วนใครที่อยากจะทำงานอะไรที่คิดอยากจะทำมันมีเกณฑ์ที่อาจจะไม่ได้ทำอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้ทำงานที่คุณรักหรือมี passion กับมันแต่ว่างานที่จะไปต่อไปเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ นะคะ โอเค อ่ะดูเรื่องการเงินกันต่อค่ะ การเงินชาวราศีตุลลัคนาตุล การเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอ้โหไพ่ The Sun ใบเดียวเปิดมาคือเรียบร้อยเลยก็คือดีมาก มีเงินใช้ตลอดเลยนะคะ แต่ก็ใช้เงินไม่ค่อยคิดเท่าไหร่เปล่า เงินคุณเข้าเยอะมากค่ะ มีเงินมีทองเข้ามาเยอะเยอะมากจริงๆค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุล ใช้เงินเยอะ ใช้เงินเยอะเงินเข้าเยอะแต่ใช้เงินเยอะ ระวังการถูกหลอกลวง ในเรื่องของความรักด้วยเสียเงินเรื่องความรักก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีๆนะจ๊ะแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆไม่มีปัญหาอะไรมีเกณฑ์ที่แบบไม่อยากได้เงินแต่เงินเดินมาหาเองอย่างนี้ด้วยนะบอกเลย แต่อาจจะไม่ใช่หวยแต่เป็นงานที่จะเข้ามาให้เราทำแต่เราเหมือนเบื่อเราเหนื่อยเรื่องความรักเรามันไม่ success เราเบื่อจังเลยแต่ว่าเงินทองรออยู่แล้วเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นเดือนแห่งการที่จะแบบฉกฉวยเรื่องการเงินได้อย่างดีนะคะฉะนั้น ก็โฟกัสกับมันนะในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะในเดือนนี้ โอเคใครรอเงินก้อนอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้แน่นอน นะคะผู้ใหญ่เมตตาด้วย เอาเถอะคุณ เรื่องเงินของคุณนะคะดี มีกินมีใช้มีจ่ายมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยนะคะ โอเคอ่ะประมาณนี้นะคะกับชาวราศีตุลลัคนาตุลใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ